ครับ ก็ต่อเนื่องนะครับพี่น้องเนาะ ครับ ผม Winya พาเที่ยว พาพี่น้อง คลิปที่แล้วถ้าพี่น้องที่ติดตามนะครับนะ วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหา ปรากฏว่ารถบ่มีเนาะ เข้าในเมือง คนอาจสิหยุด เขาเจ้าอาจสิหยุดไปกราบไหว้ตามพ่อแม่เนาะ นะครับ บ่ว่ากันนะครับนะ มื้อนี้ย่าเลยมีโอกาสได้เข้ามาขอนแก่น นัดหมู่เอาไว้นะครับนะ นัดหมู่นะครับ นัดหมู่ เพิ่นอยากชมหลายๆ แนว ก็สิเลยพาพี่น้องเข้าเมืองจักหน่อยนะครับ ขี่รถ บาดนี้ Winya พาเที่ยวขับรถมาจากบ้านออกมาเนาะครับ คลิปก่อนพี่น้องก็สิได้รับชมรับฟังเนาะ ออกจากบ้านมามื้อวันแม่ รถบ่มีจักคันพี่น้อง Winya ขับรถออกจากบ้านมาเหงาหงอยเลย แต่ว่าบ่มีรถนะครับ บาดเลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจากขอนแก่น ไอ้ทางแยกเขื่อนอุบลรัตน์นะ ถนนมิตรภาพ เข้ามาตัวเมืองขอนแก่น รถก็เบาบางหน่อยๆ นะครับเนาะ รถน้อยๆ ครับ เพราะว่าอาจสิเป็นวันแม่นะ คนก็เลยสิหยุดงาน โรงงานต่างๆ ก็สิหยุดนะครับ เพื่อให้คนงานไปเฉลิม ไปกราบแม่ ไปไหว้แม่จั่งซี้เนาะครับเนาะ เขาเจ้าก็สิหยุด โรงงานก็สิหยุดให้นะครับนะ สิหยุดให้คนงานไปไหว้แม่ไหว้หยัง หรือพาแม่ไปเที่ยวไปหยังนะครับเนาะ ก็สิดีนะครับ วันแม่เนาะ แต่คลิปนี้สิพาเข้าไปเมืองขอนแก่นว่ารถมันบ่หลาย รถมันบ่หลายนะครับ เขาเจ้าก็อาจสิหยุดนะครับ อาจสิหยุด พาครอบครัวไป เอาพ่อเอาแม่ไป ครอบครัวไปทานอาหารที่มันอร่อยที่สุด ลูกเต้าอันจั่งซี้เนาะนะครับนะ ลูกเต้านะ ลูกเต้าผู้เพิ่นมีพ่อมีแม่ เพิ่นก็พาพ่อพาแม่ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่นะครับ ไปชมนั่นชมนี่นะครับ เอ้า คลิปนี้ก็ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนนี้อยู่หน้ามหาลัยขอนแก่นนะครับนะ อยู่หน้ามหาลัยขอนแก่นนี่แหละนะครับ อยู่ไฟแดงมหาลัยขอนแก่นนะครับเด้อ นี่นะครับ เข้าไปมหาลัยขอนแก่นที่เขานี่นะ ก็เคยเข้าไปถ่ายพี่น้องหลายคลิปอยู่นี่ เข้าไปเบิ่งหลายคลิปอยู่นะครับนะ มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องลุยเข้าไปในขอนแก่นว่ารถบ่หลาย มื้อนี้วันแม่ ในตัวเมืองมันสิหลายบ่ รถสิหลายบ่ คนสิเข้าไปจับจ่ายใช้สอยหลายบ่เนาะ ปกติวันธรรมดานี่ ปื๊ด คนแถวนี้พี่น้อง หลายแท้เด้ แม่นบ่ คนนี่เยอะแยะเยอะแยะเด้ แม่นบ่ นะครับ เนี่ย รถน้อยๆ นะครับ เขาเจ้าสิ คือเขาเจ้าหยุดยาวนำไหมครับ หยุดตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์พร้อมนะ มื้อนี้วันจันทร์พร้อมนะครับ นั่นแหละ มันก็เลย รถก็เลยอาจสิบ่หลายเนาะ เขาเจ้าอาจสิไปเที่ยวนะครับ พาครอบครัวไปเนาะ นะครับ แล้วรถบ่หลายไหมพี่น้อง รถบ่หลายเนาะ รถบ่หลาย รถน้อยๆ โอ้ ก็คือโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนาะ เพิ่นสร้างขึ้น โอ้ย เขาเจ้าก็สร้างรองรับเนาะ เพราะว่าอิหยังล่ะครับ คนเฮาคุมื้อนี้เจ็บป่วยหลายหลายพี่น้องเนาะ สังเกต Winya พาเที่ยวไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาล ไปพาลูกพาหลานไปโรงพยาบาล คนนี่ โอ้ย หลั่งไหลเลยนะครับ โรงพยาบาลนะครับ เห็นแล้วก็หดหู่ใจนะครับเนาะ คือการรักษาสุขภาพเนาะ รักษาสุขภาพสำคัญพี่น้อง การดูแลสุขภาพ บางคนก็ ของอยู่ของกินเฮานี่แหละครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งแล้ว บางสิ่งบางอย่างนะ ที่เฮากินไปนี่ ร่างกายเฮาสิรับทราบรับรู้เด้ครับ เกิดเมื่อยล้าไปเลยเด้ บางอาหารบางอย่าง ของกินบางอย่าง เครื่องดื่มต่างๆ บางอย่างนะครับ เฮากินเข้าไปเฮาเมื่อยล้าฮู้เลย ว่าสิ่งเหล่านั้นมันบ่ถืกกับร่างกายเฮา แต่มันแซ่บ กินเข้าไปนี่แซ่บว่าซั่น เบ้ย แม่นแท้แม่นได้มีกับข้าวมีก้อยจักหน่อย <laughs> เป๊กเข้าไปนี่ กินข้าวแซ่บแซ่บพี่น้อง แต่ว่ากินแล้วนี่ โอ้ย เนาะ ล้าเพลียสิเนาะครับ มันก็ย่ำการอยู่การกินเฮา มันแซ่บตามใจปาก แต่ว่าร่างกายเฮาหลังๆ มานี่ โอ้ นะครับ พี่น้อง จั่งใดก็เบิ่งสุขภาพทุกคนนะครับเด้อ เอฟซี Winya พาเที่ยวก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับนะ ไป แต่เมื่อเงินทางงานต่อ ว่างานไฟเขียวไฟแดงอะนะครับ ไป ลุยเลยนะครับ สิพาขับรถ พาใจกลางเมืองขอนแก่น พาศาลหลักเมืองเข้าไปพุ้นล่ะนะครับ สิเป็นจั่งใดแน่ เพราะว่าถ่ายคลิปมื้อนี้ ถ่ายไว้วันที่ 12 สิงหานะครับ ปี 67 เนาะ ปีนี้นะครับนะ ก็สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งว่ารถในขอนแก่นช่วงวันแม่ เป็นจั่งใด พอขับมานี่รถบ่หลายแหมพี่น้อง ขับรถมาจากบ้านสิมาฮอดขอนแก่นรถหน่อยๆ ล้อมแล้มล้อมแล้ม แต่วันปกตินี่ ป๊าด ติดไฟแดงสามเทื่อ สองเทื่อจั่งหลุดจั่งซี้แหม จั่งหลุดไฟแดงซี้แหมครับ แม่นบ่ นั่นแหละ ก็เลยถ่ายบรรยากาศเมืองขอนแก่นให้พี่น้องเบิ่งยามวันแม่แห่งชาติแบบนี้นะครับนะ เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง รถบ่หลายเห็นบ่ครับ ปกติถ้าวันธรรมดาจั่งซี้ วันจันทร์แบบนี้เนี่ย โอ้ย นะครับ นี่ล่ะบุญคุณ คำว่าวันแม่จั่งซี้ล่ะครับ ก็คนก็สิไปไหว้แม่ไหว้หยังเนาะ นี่ Winya ถ่ายคลิปวันที่ 2 สิงหาคือวันแม่นะครับเนาะ นะครับ แต่ว่าสิปล่อยคลิปมื้อใดก็บ่ทันทราบนะครับ อาจสิหลังจากนั้น เพราะว่าคลิปที่ Winya ถ่ายไว้หลายนะครับ บ่ทันปล่อย เพราะเห็นอีหยังแหน่ก็ถ่าย ถ่ายแหมครับ ถ่ายไว้ แล้วก็ถึงเวลาปล่อย เฮาก็ปล่อยมื้อละคลิปเนาะ เฮาบ่ได้ปล่อยมื้อหลายคลิป คันปล่อยหลายก็พี่น้องสิเบื่อนะครับ สิ โอ้ จักว่าหยังปล่อยคลิปมากมายก่ายกองอิหยังซี้ ก็สิค่อยๆ ปล่อยไปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ นะครับ มื้อละคลิป มื้อละคลิปก็ได้นะครับนะ นะครับ บางมื้อคันไปธุระไกลๆ ก็อาจสิปล่อย เวลาอาจสิเปลี่ยนไปเป็นเที่ยงเป็นบ่ายอิหยังก็ว่าไป คันปกติสิปล่อยประมาณ 5 โมง 6 โมงแลงปล่อยคลิปเนาะ นะครับ บางทีก็ทุ่ม 2 ทุ่มจั่งซี้ครับ คันเฮาไปธุระมา ไปไฮ่ไปนามา ค่ำๆ นะครับเนาะ Winya พาเที่ยวก็พยายามเฮ็ดคลิปออกไปให้พี่น้องได้รับชม ก็ขอบคุณ FC หลายๆ ท่านนะ ทุกคนนั่นแหละครับ ทุกท่านนั่นแหละที่ให้กำลังใจ ติชมก็มีนะครับ มาด่ามาว่าก็มีครับ ก็ขอบคุณเพิ่นนะครับ เพิ่นอาจสิมองแล้วบ่ประทับใจ เพิ่นก็ด่าเฮาก็มีซี้นะครับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เพิ่นด่าเพื่อให้เฮา เพื่อก่อ เพื่อติ เพื่อก่อด่า เพื่ออยากให้ปรับปรุงแก้ไขจั่งซี้นะครับเนาะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็บ่เป็นหยัง ขอบคุณเพิ่นคือเก่านั่นแหละครับเนาะ เพิ่นมาติดตามให้เฮา ติดตามคลิปให้จบเลยเด้อครับ ยามติดตามคลิป ติดตามคลิปให้จบแน่ แล้วก็มีโฆษณาขึ้นนะครับ ในช่วงกำลังชมคลิปอยู่กะชมโฆษณาให้นำเลยเด้อครับเด้อนะครับ โฆษณาก็คือจะเป็นรายได้อย่างหนึ่งเนาะ เพื่อสินะครับ เอ้า เดี๋ยวตรงหน้าเซ็นทรัลนะครับ หน้าเซ็นทรัลนี่ เซ็นทรัลอยู่ซ้ายมือนี่ เห็นบ่ เซ็นทรัลอยู่นี่นะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ ที่ Winya ว่าพระลับ แต่เพิ่นได้นั่งอยู่ข้างเทิงเห็นบ่ครับ พระประธานองค์ใหญ่ๆ นั่นแหละ เป็นพระลับนะครับเนาะ พระลับนะ สาธุ สาธุ ขอให้รับเงินรับทองรับทรัพย์เนาะ นั่นแหละครับ ถ้าพี่น้องบ่เคยมาขอนแก่นจักเทื่อ คันมาลอดตรงนี้ ลอดครั้งหนึ่งก็ต้องได้มาอีกรอบสองรอบสามนะครับ เขาเจ้าว่าเนาะ นะครับ นี่เบิ่งดูพี่น้อง เห็นบ่ ว่าแม่นยาเว้าเล่นในรถ รถนี่เบาวิว รถนี่แทบบ่มีให้เห็นเลยนะครับ ห่างเลยนี่ นครขอนแก่นนี่ศาลหลักเมืองนะครับ ศาลหลักเมืองขอนแก่นเฮาอยู่นี่นะครับ สาธุ สาธุนะครับ นี่ศาลหลักเมือง สาธุเด้อนะครับ เอฟซีทุกคนมีความสุขนะครับ นี่นะ เบิ่งดู ปกติวันธรรมดาสิขับได้ที่แถวนี้ รถจอดเป็นแถว โอ้โหย วันแม่แห่งชาตินะครับ รถบ่มีเลยนะครับ รถในขอนแก่นเงียบปิ๊บเลย เขาเจ้าสิหยุดนะครับ หยุดพักผ่อน ลูกหลานก็สิพาพ่อแม่ไปเที่ยวนะครับ เนี่ยนะครับ ขอนแก่นนะครับ โอ้ เงียบปิ๊บเลยพี่น้อง รถ <laughs> เอาอย่าสิเลี้ยวขวาเข้าในตลาดเนาะ เข้าในตลาด หรือก็สิเข้าไปถนนกลางเมืองบ่เนาะ นี่ถนนหน้าเมืองเด้นี่ ไปเลี้ยวถนนหน้าเมืองดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ถนนหน้าเมืองเด้นี่ ถนนหน้าเมืองเด้นี่นะครับ ถนนหน้าเมือง เดี๋ยว Winya สิไปถนนกลางเมืองนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ไปถนนกลางเมืองดีกว่านะครับเนาะ เนี่ยข้างหน้านะครับ ไปถนนกลางเมืองดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเลี้ยวขวานี่แหละ ถนนหน้าเมืองเฮาบ่ไป ไปกลางเมืองเลยนะครับ นี่ เห็นว่าถนนกลางเมืองเลย นี่ชิบนะครับ สิเลี้ยวขวานี่เห็นปะ ถนนกลางเมืองเด้นี่ เห็นบ่นี่ ไปนะครับนะ เฮาสิเลี้ยวขวาเข้าไปทางตลาดพี้ล่ะนะครับ เข้าไปทางตลาด เห็นบ่ รถบ่หลายเลยครับ เบาบางเลยนะครับ วันแม่แห่งชาตินี่บารมีหรือสูงขนาดนะ พ่อแม่เฮาเนาะ รถบ่มีแล่นนั่นเด้ครับ บ่ยาวบ่หยังไงเด้นี่ เอาเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เลนคือถนน อันนี้รถมาก็มา ไปก็ไปนะครับเนาะ ก็คือถนนในเมืองนะครับ ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับเนาะ นะครับ ถนนกลางเมืองนะครับ ถนนกลางเมืองเด้อนี่ ถนนกลางเมืองเนาะ คนกะบ่ค่อยหลายปานใดเด้ครับ ในตลาด ปกติวันธรรมดาเนี่ย โอ้ย นะครับ ก็ผ่านเข้ามาตรงโรงเรียนกัลยาณิวัฒน์นี่แหละครับเนาะ นะครับ นี่ตลาดสดอยู่ด้านซ้ายขวามือนะครับ ขวามือเนาะ นี่เบิ่งดู โอ้ย พวงมาลัยเขาเจ้าเฮ็ดไว้งามแท้ ตลาดสดนะครับ เพื่อคนมาซื้อดอกไม้ไปไหว้แม่นะครับ ถนนอยู่ข้างหน้าเฮา ถนนชวนชื่นนะ ถนนที่ตัด ถนนชวนชื่นนะ ครับ ไปอีก ศูนย์กลางเมืองขอนแก่นเด้อครับเด้อนี่ เห็นบ่พี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องมาเห็นคือกันว่า รถมันบ่หลายอย่างที่คิดนะครับ นะ รถไม่เยอะอย่างที่คิด วันแม่แห่งชาติเนี่ย ถนนโล่งๆ เลยครับ รถถนนโล่งๆ สบายๆ เลย พุ้นน่ะ นะครับ ถนนหยังว่าหั่น ถนนหยังผ่านมา อันนี้ถนนหยังเฮาอยู่นี่นะครับ ตัวนี้คือถนนรื่นจิตนะครับ รื่นจิตได้ ถนนอยู่ข้างหน้าเฮานี่นะครับ ถนนรื่นจิต เห็นบ่ครับพี่น้อง โล่งเลยเด้ รถบ่หลายอย่างที่คิดนะ พี่น้องลองเบิ่งรถนี่ รถไม่เยอะอย่างที่คิดเด้ นี่เห็นบ่ครับ นะครับ ติดไฟแดงนะครับนะ เห็นว่ารถโล่งเลยครับ เป็นวันปกตินี่ <laughs> โอ้ย บ่อยากเว้าเลยครับพี่น้อง แต่ว่ารถนี่อึดอัดเลยนี่ โล่งเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่ถนนรื่นจิตนะครับ นี่ถนนรื่นจิตเนาะ เนี่ยนะครับ มันบ่แม่นไฟแดงเด้ครับ บาดเฮาสิเลี้ยวนี่ มันสิบ่แม่นไฟแดงเด้บาด มันต้องออกซ้ายมือจักหน่อยนะครับ สิเลี้ยวซ้ายนะครับพี่น้อง จะเลี้ยวซ้ายเนาะ ข้างหน้าเนาะ Winya ก็สิเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับเนาะ นะครับ ถนนกลางเมืองก็ออกไปนู่นนะครับ ผ่าเมืองพุ้นน่ะ เดี๋ยว Winya สิออกซ้ายมือนะครับเนาะ ไปทางบึงแก่นนครนะครับ ออกไปทางบึงแก่นนครเนาะ ไปบ่ได้นะครับ เพราะว่ารถเพิ่นมาจอดข้าง ติดนะครับ ติดข้างแล้วก็มันก็เลยเข้าไปบ่ได้นะครับ ปกติมันสิเลี้ยวผ่านตลอดเนาะ มันว่ารถตัวนี้จอดอยู่พอดีนะครับเนาะ ก็บ่ถือว่าหลายนะครับ รถก็บ่ถือว่าหลายเด้พี่น้องนะครับ รถบ่ถือว่าหลายนะครับ นี่ สบายสบายนะครับ ถนนเส้นนี้สิออกไปบึงแก่นนครได้ แล้วก็ออกไป อะไรก็สถานีหยังกัน โอ้ รถจอดเบิดเลยครับ บ่ทันไปไสเลย จอดหลากๆ แล้วเนาะ นะครับ เขาเอิ้นกรมประชาสัมพันธ์นะครับ กรมประชาสัมพันธ์เนาะ นี่นะครับ นี่ ผ่านออกมานี่นะครับ นี่ เห็นไหม สถานีวิทยุ กรมประชาสัมพันธ์นะครับ อ้าว ไปพี่น้อง ไปได้คือกันเด้ครับ มันก็ต่างคนต่างไปต่างมานะครับนะ มันเป็นลักษณะแบบนี้ คือเขาเจ้าสิใส่แบบ ให้เลี้ยวได้ แต่ว่าให้ระมัดระวังกันเอาสินะครับเนาะ นะครับ นี่ครับ คันด้านขวามือก็จะเป็นสวน เพิ่น หยังก็ บึงแก่นนครนะครับ สวนสาธารณะ ออกกำลังกายแซวแซวนะครับ นี่นะครับ นี่เลย นี่นะครับ บึงแก่นนคร เอ้า เขาจะมีงานหยังน้อ งานสาน โอ้ งานหยังพี่น้องนี่ เขาจะว่างานหยังนี่ โอ้ พุ้นนะ นะครับ Winya ก็สิพาเลาะบึงแก่นนครจักหน่อยนะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดแน่ โอ้ ตลาด คนหลายขนาดนะครับ เนี่ย บึงแก่นนครอยู่ขวามือนะครับเด้อ เห็นบ่นี่ พัง พัง พังนะครับเนาะ เนี่ยครับ บึงเด้อ บึงแก่นนครอยู่ขวามือ Winya นะครับเนาะ อ่ะ ไป เลาะไปเบิ่งจักหน่อยว่าข้างบึงมีหยังพี่น้อง คันแนมเห็นพู้นพระธาตุ พระธาตุหนองแวงอยู่ตรงข้ามพู้นนะ ไกลๆ พู้นนะครับเนาะ นะครับ ขับรถรอบบึงให้พี่น้องเบิ่งนำ เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่งนำเนาะ นะครับนะ ยาวบ่นอนี่นะพี่น้อง เอามันสิยาวติ นะครับ เอา เดี๋ยวเลาะเบิ่งบึงจะข้าวมันมีหยังแหน่ข้างบึงเห็นบ่ ที่ออกกำลังกาย คนก็บ่ได้ออกกำลังกายเด้ครับมื้อนี้ คือบ่เห็นเนาะ บ่เห็นไหมครับ เขาเจ้าก็สิพักผ่อนหรือใดบุนะครับ เนี่ยเบิ่งดูข้างบึง เบิ่งดู เบิ่งมีหยังต่างๆ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย บึงแก่นนครเด้นี่นะครับ อยู่ทางนี่ นี่ที่แนมเห็นอยู่นะครับ เลาะไปนี่ล่ะนะครับ คนก็บ่เห็น อ๋อ ออกกำลังนี่มื้อนี้เป็นจั่งใดบุครับ เนาะ มีรูป ผมชอบหม่องใด มีรูปปั้นต่างๆ ไหมครับ นี่ดูดิ อยู่ข้างบึงที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้นี่แหม ว้า ไดโนเสาร์ตัวบักใหญ่เด้บาด เบิ่งไดโนเสาร์ตัวบักใหญ่เพิ่น จึ่งผึ่งอยู่นะครับ เออ เบิ่งดู โอ้ย สุดยอดนะครับพุ้นนะครับ อ่ะ พี่น้อง มันสิยาวเนาะ Winya พาเที่ยว ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศในเมืองขอนแก่นนะครับ เข้าในขอนแก่นวันแม่แห่งชาติ ปรากฏว่าคนเบาบางนะครับ โอ้ พระธาตุพุ้นนะครับ พระธาตุหนองแวงเนาะ อ่ะ สำหรับพี่น้องมันสิยาวเนาะ ขอบคุณ FC ที่ติดตามให้กำลังใจนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ Winya พาเที่ยวด้วยนะครับเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดี สุผู้สุคนเด้อครับ กับผม